ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มีอยู่กับช่องสล็อตลอเรนนะคะ ทุกคนวันนี้ลอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Ganesha Fortune นะคะ ทุกคนเกมนี้ก็ เป็นเกมของค่าย PG นะทุกคนก็เราไปเล่นกันเลยดีกว่า นะน้องนะ วันนี้ลอเรนพกทุนมาที่ 3,000 นะทุกคนจะเล่น bet อยู่ที่ 40 ค่อยๆไล่ bet ไปนะทุกคน เกมนี้ ลอเรนว่าถ้ามันเข้าแล้วมันมีตัวคูณตัว Y มามันก็จะโหดนะทุกคน ถ้าไม่มีก็คือเกลือเลยจ้า เกลือไม่ไหวลูก ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้เข้าหรือเปล่านะ โอ้โห 3,000 ชั้น คำว่ากำไรฉันยังไม่เห็นเลยทุกคน สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นตามลอเรนนะคะ วันนี้ลอเรนเล่นอยู่ที่ Megagame 65 นะคะทุกคนสำหรับใครที่ สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ โอ้โห เอ้ย สวย จังหวะไหลมันไม่มีคูณเนาะ ถ้ามีคูณมันก็จะแบบ แตกนอกโหดอยู่นะ มีโอกาสแตกโหดไง ถ้าเกิดมีตัวคูณ จังหวะไหลอะทุกคน สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูลอเรนก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน สำหรับใครที่ดูลอเรนอยู่แล้วก็ ดูไปนานๆนะคะทุกคน <laughs> อย่าเพิ่งหนีลอเรนไปไหนนะ โอ้โห โอ้ทุกคนสภาพวันนี้จะเป็นยังไงกัน วันนี้นะทุกคนลอเรนเล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยเลย เพราะว่าลอเรนไม่รู้ อุ๊ย สวย ไม่รู้เลยจริงๆว่าลอเรนจะเล่นเกมอะไร ไม่รู้เลยจริงๆแม่ ลอเรนก็เลยไปดูกลุ่ม Golden Time นะทุกคน ซึ่งเขาจะมีตารางการแตกไว้ให้ทุกคนดูอยู่นะ ก็ ลอเรนก็เข้าไปดูนั่นแหละ เข้าไปดูเป็น แนวทางว่าควรเล่นเกมไหนนะ ลอเรนก็เลยเห็น Ganesha Fortune ก็เลย ลองซะหน่อย เพราะไม่ได้เล่นนานแล้ว สำหรับใครนะคะที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ตารางการแตกของเขาเขาจะอัปเดตทุกๆเที่ยงคืนนะทุกคน ถ้าวันไหนเขาอัพช้าก็แสดงว่า ช้า <laughs> ก็รอทุกคน จะพูดยังไงล่ะ ถ้าช้าก็ช้านั่นแหละ สภาพทุกคน เหลือ 1,800 1,900 จาก 3,000 ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละแบบเนี้ย เอ้ย แปลกๆนะ แปลกๆนะ อุ้ย โทษทีค่ะ พอดีเราเรียนมีคนขอลึก <laughs> ก็ได้ค่ะ อุ้ย สวยว่ะ นึกว่าจะไหล 280 สวยอยู่ แต่ไม่สวยอย่างเดียวคือ ทุนไปไหนก่อน ทุนละหายไปไหนหมด อะไรกันครับเนี่ย อุ๊ย ขาด scatter ตัวเดียว ทุกคนดูปากเราเลยสินะ <laughs> ปากเป็นอะไรอะ งงมาก เอ้ย เงียบกริบเลยทุกคน สภาพวันนี้เหมือนเราจะ ขาดทุนหรือเปล่า หรือยังไง หรือเกมจะพีอุ้ย 900 น่าเกลียดมาก 3,000 เหลือ 900 เหลือ 800 ทุกคนน่าเกลียด น่าเกลียดไม่ได้ ยังไม่ทันได้เปลี่ยนเบ็ดเปลี่ยนเบิดเลย ตังค์จะหมดแล้ว What the fuck โอ้โห หมดเรี่ยวหมดแรงมากทุกคน วันนี้หมดแรง หมดแรงจริงๆ เห็นแบบนี้ นี่เราไม่ได้เล่นเบ็ดเกินหน้าเกินตาเนี่ยเราเล่นเบ็ด40เอง ไม่ได้เล่นเบ็ดละ100ซะหน่อย โอ้ แต่นางดูดตังเราไปแล้วอะ ยังไม่ทันแจกเลยนะ ดูดก่อนแล้วจ้า ดูดก่อนแจกเงี้ยปะ เออ ให้มันเป็นอย่างที่พูดนะ อุ้ย เกมนี้ช้าช่างแรก เออ วัว ไม่ก็คิว ไม่ได้อะไรเลย โอ้ย ทุกคน หมดเรี่ยวหมดแรง หมด ทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ เฮ้ย มาดีๆหน่อยเถอะ นี่ร้อยร้อยอุ้ยเข้าแล้ว โอ้โหเหี้ย เข้าตอนเหลือ154 บาทเอ้ย114ด้วยซ้ำน่าเกลียดมาก น่าเกลียดไม่ไหว ทุเรศสุดๆคูณ6โอ้ไหลได้เหอะ ขอทุนคืนก็ได้จังหวะเนี้ยช็อตเนี้ยไม้เนี้ย ไม่ได้กำไรก็ขอทุนคืนหน่อยเถอะ โอ้โหน่ากลัวจริงๆเกมอย่างนี้น่ากลัวจริงๆน่ากลัวไม่ไหวจ้า โอ้ย ขาดนิดๆหน่อยๆก็ยังจะขาดโอ้ โอ้โหทุกคน What the fuck สุดๆ What the fuck อุ้ย อุ้ย500สวย เฮ้ย รอบสุดท้ายทุกคน ทุนยังไม่ถึงทุนเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ย2,300ได้อยู่แต่ไม่ได้ทุนคืนนะ ไม่เป็นไรเราไม่ได้ซื้อเพิ่มเบ็ดไปนะทุกคน เดี๋ยวมันไม่มีโอกาสได้เพิ่ม รีบเพิ่มสนะเบ็ดนะ ทุกคนรอเรียนเป็นปะวะ เป็นหรือเปล่าวะ เข้า นึกว่าจะเข้า นึกว่าจะเข้า จะจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า แต่เสียงรอเรียนเพี้ยนไปไหนวะเนี่ยเสียงเหินไม่ไหว เฮ้ย ขาดอูช่องแรก รอเล่นเป็นท่อ รอเล่นเป็นท่อ อุ้ย อุ้ยสวยปะอุ้ยตัวเดียวเข้าเหอะเหลือตั้งหลายช่อง อุ้ยลุ้นอีก เข้าเข้าเข้า ครับขอลอง ไม่เข้า น้ำตาไหลนอง เกินไป ลุ้นขนาดนั้นแล้วยังไม่ให้เข้าเนี่ย เกินไป รับไม่ได้ ใครรับไม่ไหวรับไม่ไหว สภาพดูดีทุนเราลดเหลือพันอีกแล้ว จะเอา bet เท่าไหร่จะเอา bet เท่าไหร่ถามจริงเอา101ไหม ประชดไปฉันนะ หรือฉันชอบนางชอบเลขนี้หรือเปล่าทุกคน เกินไป ไม่ได้อะไรเลย เข้าหน่อยเถอะ bet 50ก็ได้ หรือจะเข้าตอน bet 100จะได้เปลี่ยน bet ยังอุ๊ยเข้าแล้ว <gasps> ดูสิจะเป็นยังไงแตกหน่อยเถอะ ไว้มา อุ้ยไหล ไว้สวย สี่หมุน อุ้ยวายสวยจัด โอ้ 1,800 2,700สวย จังหวะนี้ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ย ได้ทุนคืนแล้วทุกคนทุนพร้อมกำไร กำไรเล็กน้อยนะทุกคน จะรอเข้าอีกรอบหนึ่งน่าจะอยู่อุ้ย ทุกคนเข้าแล้วเชี่ยเข้าพอเข้าติดกันเลย จังหวะนี้ไม้นี้ถ้ามันแตกก็หยุด นะ เฮ้ย โคตรเอาอะ เข้าสองรอบติดอะมีใครเคยเห็นไหมครับน้องๆแต่เดี๋ยวกำลังจะบอกว่าไม่แจกไว้เลยเหรอ ให้มันได้อย่างนี้สิอุ้ย10สวย โหขาดเองช่องแรกเมื่อกี้ เท่าไหร่วะเนี่ยเท่าไหร่ 3,000สวย อุ้ยสองรอบสุดท้าย ไหลหน่อย มาหน่อย ไม่มา โอ้ย ไหลไหมไหลอยู่10 3,800ได้ อุ้ยจะแตกหมื่นแล้วทุกคน 9,000 เอาไงดี600นี่นะ ขอให้แตกขอให้ได้ขอให้โดนถึงหมื่นจะได้หยุดอุ้ยถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคน โอเคทุกคน ก็ไม่พูดเยอะอะไรเลย ก็แค่อยากจะบอกว่า พอแล้วดีกว่า โอ้นั้นแจกยากอะทุกคน โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้เราเล่นก็ไปแล้ว สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เราเล่นก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายเราเจอกันเนาะ อ๋อหรือว่าใครที่อยากให้รอเล่นเล่นเกมอะไรให้ดูก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอเล่นเล่นให้ดูนะสำหรับวันนี้ ไปละบ๊ายบายค่ะ